โครงการรถไฟความเร็วสูงเส้นทางสายใต้ช่วงกรุงเทพมหานครสุราษฎร์ธานี เคยถูกวางบทบาทไว้ในฐานะโครงสร้างพื้นฐานสำคัญที่จะยกระดับการคมนาคมของภาคใต้และเชื่อมโยงเมืองท่องเที่ยวหลักเข้ากับกรุงเทพมหานครอย่างรวดเร็ว เส้นทางนี้ถูกมองว่าเป็นแกนกลางของคอริดอร์ภาคใต้ ซึ่งจะช่วยลดระยะเวลาเดินทางจากเดิมหลายชั่วโมงให้เหลือเพียงไม่กี่ชั่วโมง และรองรับการเติบโตของการท่องเที่ยว การค้าและการเดินทางของประชาชนในระยะยาว อย่างไรก็ตามโครงการดังกล่าวได้ถูกชะลอและพักไว้ ก่อนที่จะมีการตัดสินใจปรับทิศทางไปสู่การพัฒนารถไฟทางคู่แทน แนวคิดดั้งเดิมของรถไฟความเร็วสูงสายใต้กรุงเทพมหานครสุราษฎร์ธานี มีเป้าหมายเพื่อสร้างเส้นทางรถไฟใหม่ที่รองรับความเร็วสูงกว่า 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเชื่อมเมืองหลวงกับหัวเมืองภาคใต้ตอนบน โดยเฉพาะเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ชุมพร และสุราษฎร์ธานี ซึ่งเป็นประตูสู่แหล่งท่องเที่ยวสำคัญอย่างเกาะสมุย เกาะพะงันและอุทยานแห่งชาติทางทะเลหลายแห่ง เส้นทางนี้ถูกคาดหวังว่าจะดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ ลดความแออัดของถนนเพชรเกษม และเป็นทางเลือกใหม่ที่สะดวกและปลอดภัย อย่างไรก็ตามเมื่อมีการศึกษารายละเอียดเชิงลึก ทั้งด้านวิศวกรรมเศรษฐศาสตร์และความคุ้มค่าในการลงทุนพบว่าต้นทุนการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงสายใต้มีมูลค่าสูงมาก เนื่องจากลักษณะภูมิประเทศที่ต้องตัดผ่านพื้นที่ชุมชน พื้นที่เกษตรกรรมและบางช่วงที่มีข้อจำกัดด้านสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ปริมาณผู้โดยสารที่คาดการไว้ยังไม่สูงเพียงพอเมื่อเทียบกับเส้นทางอื่น เช่นสายเหนือหรือสายตะวันออกทำให้ผลตอบแทนทางเศรษฐกิจในระยะยาวยังไม่ชัดเจน อีกปัจจัยสำคัญคือการมีโครงสร้างพื้นฐานทางรางเดิมที่สามารถพัฒนาเพิ่มเติมได้ เส้นทางรถไฟสายใต้เดิมเป็นเส้นทางหลักที่รองรับทั้งรถโดยสารและรถสินค้า แต่เป็นทางเดี่ยวในหลายช่วงส่งผลให้ความถี่ในการเดินรถและความตรงต่อเวลามีข้อจำกัด การพัฒนารถไฟทางคู่จึงถูกมองว่าเป็นทางเลือกที่เหมาะสมกว่าในช่วงเวลานั้น เพราะสามารถเพิ่มขีดความสามารถของเส้นทางได้อย่างมีนัยสำคัญ โดยใช้งบประมาณน้อยยกว่าการสร้างรถไฟความเร็วสูงใหม่ทั้งระบบ การตัดสินใจเปลี่ยนจากรถไฟความเร็วสูงไปสู่การพัฒนารถไฟทางคู่ในเส้นทางกรุงเทพมหานครสุราษฎร์ธานี สะท้อนถึงแนวคิดการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่เน้นความคุ้มค่าและการใช้งานจริง รถไฟทางคู่ช่วยให้สามารถแยกทิศทางการเดินรถขาไปและขากลับ ลดการรอหลีกเพิ่มความเร็วเฉลี่ยของขบวนรถและเพิ่มจำนวนเที่ยวเดินรถได้มากขึ้น ทั้งรถโดยสารระยะไกลรถชานเมืองและรถสินค้า ในมุมของประชาชนและผู้ใช้บริการ รถไฟทางคู่สายใต้ให้ประโยชน์ที่จับต้องได้มากขึ้นในระยะสั้น เวลาเดินทางจากกรุงเทพมหานครสู่ภาคใต้ตอนบนลดลงความตรงต่อเวลาปรับตัวดีขึ้น และความปลอดภัยสูงขึ้นจากการลดความเสี่ยงขององค์การชนกันในทางเดี่ยว นอกจากนี้ยังช่วยสนับสนุนการขนส่งสินค้า เช่นผลผลิตทางการเกษตรยางพาราและสินค้าอุตสาหกรรมจากภาคใต้สู่กรุงเทพมหานคร และท่าเรือหลักได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้รถไฟทางคู่จะไม่สามารถทำความเร็วได้เทียบเท่ารถไฟความเร็วสูง แต่ก็ยังถือเป็นการยกระดับระบบรางอย่างก้าวกระโดดเมื่อเทียบกับสภาพเดิม รถโดยสารสามารถทำความเร็วได้สม่ำเสมอมากขึ้น ลดความผันผวนของเวลาเดินทางและรองรับการเพิ่มขบวนรถใหม่ในอนาคต ขณะเดียวกันก็ยังเปิดโอกาสให้มีการปรับปรุงขบวนรถให้ทันสมัยมากขึ้น เช่นรถด่วนพิเศษรถนอนปรับอากาศและบริการโลจิสติกส์ทางราง ในเชิงนโยบายการเลือกพัฒนารถไฟทางคู่แทนรถไฟความเร็วสูงสายใต้ แสดงให้เห็นถึงการจัดลำดับความสำคัญของประเทศ โดยมุ่งเน้นการยกระดับเครือข่ายหลักให้ครอบคลุมทั่วประเทศก่อน แทนที่จะลงทุนในโครงการขนาดใหญ่ที่มีความเสี่ยงสูง รถไฟทางคู่สามารถรองรับการใช้งานของประชาชนในวงกว้างกว่า และกระจายประโยชน์ไปยังจังหวัดต่างๆ ตามแนวเส้นทางได้อย่างทั่วถึง สำหรับภาคการท่องเที่ยวแม้จะไม่มีรถไฟความเร็วสูงเชื่อมตรงถึงสุราษฎร์ธานี แต่รถไฟทางคู่ที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นก็ยังช่วยสนับสนุนการเดินทาง นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางด้วยรถไฟไปยังสุราษฎร์ธานีได้สะดวกและตรงเวลามากขึ้น จากนั้นต่อเรือหรือรถไปยังแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในลักษณะนี้ช่วยลดแรงกดดันต่อสนามบินและถนนสายหลัก โดยเฉพาะในช่วงฤดูกาลท่องเที่ยว ในระยะยาวการพัฒนารถไฟทางคู่สายใต้ไม่ได้หมายความว่ารถไฟความเร็วสูงจะไม่มีโอกาสเกิดขึ้นอีก หากปริมาณผู้โดยสารเพิ่มขึ้นเศรษฐกิจภาคใต้เติบโตและมีความพร้อมด้านงบประมาณและเทคโนโลยีมากขึ้น แนวเส้นทางที่ได้รับการพัฒนาไว้แล้วสามารถใช้เป็นฐานสำหรับการยกระดับในอนาคตได้ การตัดสินใจพักโครงการรถไฟความเร็วสูงจึงเป็นการชะลอ ไม่ใช่การยกเลิกอย่างถาวร โครงการรถไฟทางคู่กรุงเทพมหานครสุราษฎร์ธานี จึงเป็นตัวอย่างขององค์การปรับกลยุทธ์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้สอดคล้องกับบริบทของประเทศในช่วงเวลานั้น แม้จะไม่หวือหวาเท่ารถไฟความเร็วสูง แต่กลับตอบโจทย์การใช้งานจริงช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน และเสริมความแข็งแกร่งให้กับระบบคมนาคมของภาคใต้ในภาพรวม การเปลี่ยนผ่านจากแนวคิดรถไฟความเร็วสูงสู่รถไฟทางคู่ในเส้นทางสายใต้นี้ สะท้อนถึงการพัฒนาอย่างค่อยเป็นค่อยไป แต่มั่นคงและยั่งยืน